นี่นะคะข้าวมันไก่จานละยี่สิบห้าเหรียญ
ขอยืนกินหน่อยไม่ไหว
ขอยืนว่ามันอิ่มเปล่า
หลอกให้เอิญซื้อปะเนี่ยแล้วตัวเองจะใส่ด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออมออม Together ค่ะ
ออมอ๋อม Together
ตอนนี้เราอยู่ที่สิงคโปร์ค่ะ
เอสเอ สิงคโปร์นั่นเอง แล้วก็เรามาเที่ยวกันนะคะ เป็นทริปของดิฉัน เพราะบอกน้องว่าอยากมาเที่ยวเดี๋ยวจะไม่ได้บินแล้ว พอเข้า week ที่ สามสิบ ก็เลยมาทริปสั้นๆที่สิงคโปร์กันนะคะ มากินช็อปเที่ยวถ่ายรูปนั่นเอง อยากให้ดูแฟชั่นก่อน
ใช่ เดี๋ยวไปเจอกันว่าเราจะไปไหนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ National Gallery แล้วนะคะเรามา
National Gallery หลังจากถ่ายรูปเสร็จเมื่อกี้อย่างบ้าคลั่ง
มาสิงคโปร์หลายครั้งแต่เราไม่เคยเข้ามาเลยเนาะ
ใช่ ไม่รู้อ๋อมหาแล้วอ๋อมบอกว่ามีมุมถ่ายรูปอยู่ก็เลยจะลองเข้ามาดูว่าเป็นยังไง แต่ต้องเสียค่าเข้านะ คนละยี่สิบดอล
ใช่ ก็แพงอยู่แต่ว่าก็น่าจะคุ้มค่า
อุ้ยแต่สวย
แสงดีด้วยเดี๋ยวไป
แสงดี
ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะว่าข้างในเป็นอย่างไร อ๋อเข้าใจแล้วคือเหมือนพอเราไปยืนอ่ะเขาจะมีรูให้เราดูคือเหมือน
คืออะไรอะ
feel เหมือนว่าถ้าเราเป็นยีราฟอ่ะขาเราอ่ะมันจะเห็นเท้าเล็กขนาดไหน
อ๋อเพราะยีราฟสูง
ประมาณนี้มันสูงยีราฟสูงไงเพราะฉะนั้นพอเราส่องเข้าไปคือขาแต่ที่เราเห็นแบบนี้คือมันจะแบบยาวมากแล้วเท้าเราเหลือเล็กจิ๋ดหนึ่งมันเป็นแบบห้องนี้จะเป็นแบบ
อ๋อ
interactive ต่างๆอะค่ะที่เขาให้เราสามารถทำนู่นทำนี่ได้คนแก่นะคะ
เราจะมาที่ที่ปลอดภัย
ต้องจับเท่านั้นคนอื่นเขามากันทางนี้ไง
ท้อง นี่คนท้องอะไรคือคนเพลีย
เข้ามาแล้วเป็นภาษาไทยนะจ๊ะเรื่องอะไรเมือง
เมือง City อะไร
บีบาหกคืออะไร
เมือง
มีบาร์มีบาร์หกเหรอ
ภาษาไทยที่อ่านไม่ออก
ใครใครใครอ่านออกอันนี้ใครอ่านออกบอกที
เมืองบีบาหกมันคืออะไรอ่ะนำโดยอ๋อมอ๋อม
ออม
อ๋อมพงศิษฐ์และเพื่อนพ้องอีกมากมาย
เขาตั้งชามดูดูดูนี่นี่ทำไมนะอะไรชามอะไร
อ๋อชามตาไก่แล้วนี่คือตะเกียบ
แล้วให้กินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เออให้กินนี่ไงก๋วยเตี๋ยวแล้วนี่ตะเกียบตะเกียบใหญ่มากเพราะมีชามหลายชามวิเคราะห์ให้ใช่นี่ตะเกียบนี่คืออะไร
ตะเกียบยักษ์อะแกตะเกียบยักษ์ไม่ใช่ตาไก่เว้ยอันนั้นคือรูปอะไรแมวอะไรวะเออรูปอะไรอะใครรู้บอกทีงงมากเขางง
คล้ายๆกับผีตาโขนนะ
ไม่ภาคใต้ปะหนังตะลุง
เออใช่หนังตะลุงไปดูดิใช่หนังตะลุงปะ
Please remove your footwear before ขึ้นไป ตั้งใจมากนะคะ ห้องนี้
Royal Museum
ก็คือมีภาพรัชกาลที่ห้าด้วย แล้วก็รัชกาลที่สาม อืมอันนี้ดีอันนี้ดี เย็นมือแรกนะคะเรามาทานร้านยาซาวาซึ่งเป็นร้านเนื้อย่างไม่รับ
我知道，我的牛舌我不吃牛舌。<laughs> 你一直跟我说牛舌，我要
walk in นะ ต้องจองนี่เราโทรจากเมืองไทยอะโทรศัพท์เท่านั้นมาจองนะคะ
啊，这不是牛舌吗？
ซึ่งเขาว่าขยายสาขาไปทั้งแบบญี่ปุ่นเกียวโต
哦，牛肉，我以为是牛舌有吃
แคลิฟอร์เนีย มิลานอะไรเงี้ยค่ะ แต่ original คือสิงคโปร์นะ
哦，各来一份啊，对，那就各来一份。
แล้วคือแบบมีเนื้อเยอะมากๆนะคะ แต่ต่อจากนี้นะคะ คือกินอย่างเดียวเนาะถ่ายให้ดูอาจจะไม่ได้พูดอะไรมาก
จะไม่อธิบายอะไรมาก
ถ้าสมมุติสีหน้าคืออร่อย happy ก็คือตามมาได้เลย แต่ว่าโทรจองจากเมืองไทยมาก่อนนะคะเพื่อนๆ เมนูก็คือแบบมีความเป็นเหมือนญี่ปุ่น ญี่ปุ่นผสมกับแบบว่าเกาหลี
มี pork ด้วยนะ
มี pork ด้วย แต่ความจริงคือแบบว่าแม่ถั่วเป็นคน request ร้านนี้นะ เพราะว่าอยู่ๆนางก็อยากกินเนื้อขึ้นมา ก็เดี๋ยวจัดให้นะคะ ไปไปกินเดี๋ยวเราไปกิน เออ หวานมาก เนื้อหวานมาก ไม่ใช่ทุกร้านนะที่จะกินแบบนี้ได้อะเพราะว่ามันเป็นดิบมันต้องเลือกร้านที่แบบเนื้อดีอะหวานมากเอิญชิมเอิญ มันน่ากินมากอะน่ากินมาก
不是，这节目给他看，给他看。
นิดเดียวพอ
ไก่ This one steak นะ
用好吗？用好吗？
This one for steak excuse me.
อ่าให้แม่ถั่วก่อนนะคะ
那哎，你现在现在开始用了，怎么样？这皮怎么样？
เซอร์รอย เนื้อสไลด์
你怎么想的啊？啊？嗯，It's over hundred K。
จิ้มอะไรบ้างเนี่ย ทานเสร็จแล้วนะคะ ขอพูดก่อนว่าร้านยาซาวะเนี่ยก็คือเมนูที่แนะนำอะคือจะเป็นเนื้อสไลด์นะคะ ที่หนึ่งอะมันจะมีสี่แผ่น มันจะมีทั้งหมดสี่เกรดเลย ก็คือเกรดดีสุดที่เราลองสั่งแล้วก็เกรดอันดับสองก็คือจะมันน้อยหน่อย แล้วก็มีเกรดสามเกรดสี่อันนั้นเราไม่ได้สั่ง ตกจานหนึ่งอะมันหกสิบถึงห้าสิบสิงคโปร์ดอลลาร์ ซึ่งก็คือน่าจะประมาณแบบพันสามร้อยบาทต่อสี่แผ่นนะ ซึ่งราคาถือว่าแผ่นละแบบสามร้อยบาท ถือว่าราคาแพง ส่วนสเต็กอะค่ะ สามพัน กว่าบาท อันนั้นไม่ค่อยแนะนำเป็นเซอร์รอยรู้สึกว่าแบบมันเยอะแล้วก็เฉยๆ ด้วยความที่เราไม่ค่อยชอบกินมันเท่าไหร่ ขนาดที่ร้านบอกว่าอันนี้มันน้อยแล้ว ส่วนหมูอะไรรู้สึกว่าธรรมดา แต่ที่อร่อยถ้าใครมาทานคือเนื้อสไลด์ไม่มันกับข้าวผัดกระเทียมนะคะ อร่อยเลย แต่มื้อนี้นะคะแรงอยู่สนนราคา
สนนราคา
สี่ร้อยห้าสิบเก้า สิงคโปร์ดอลลาร์ก็คือ
พ่อกี่บาท
เกือบเกือบจะหมื่นสองก็คือตกแล้วคนละ สี่พัน บาทนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครอยากลองกินเนื้อก็มาลองได้ แต่ถ้าใครไม่ได้มีโอกาสมาสิงคโปร์แนะนำร้านโคลาชะอยู่ที่สุขุมวิทนะคะ สามสิบแปด หรือ สามสิบเก้า เนี่ยแหละ อร่อยเหมือนกัน แล้ววันพรุ่งนี้ทำอะไรไปเจอกันนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าร้านอาหารมิชลินสามดาวคือต้องบอกก่อนว่าทุกครั้งที่มาสิงคโปร์อยากกินร้านนี้มากๆนะคะแต่ว่า
แต่จองยากใช่
ก็คือแบบไม่มีใครมาทานด้วยบ้างเลยคือราคาค่อนข้างสูงนิดนึง แต่วันนี้คือได้โอกาสมาทานแล้ว
ถูกต้องเราไม่ได้กินอาหารคอร์สหรือมิชลินมานานมากน่าจะเป็นปีแล้วนะคะตั้งแต่
นานมาก
เพราะว่ามีมีน้องด้วยนะคะ
ท้อง ถูกแล้วนี้เป็น day two นะคะ ลืมบอกว่าเป็นวันที่สองของเรานะคะ
ใช่
จะมากินข้าวเที่ยงที่นี่ข้าวเช้ายังไม่ได้ทาน เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูในร้านนะคะ ว่าอร่อยไหมเป็นยังไงแล้วทานได้ไหมแล้วเราเลือกคอร์สแบบไหนราคาเท่าไหร่
ใช่ แล้วก็แบบเนี่ยสามดาวได้รับคอร์สได้แบบว่า เป็นห้าสิบร้านแบบ
ได้รางวัลเยอะ
ซึ่งในเมืองไทยไม่มีนะสามดาวมากสุดแค่สองแต่สิงคโปร์อันนี้
ใช่
อ๋อเออ
ร้านนี้คือสามดาว
แล้วเดี๋ยวเราเข้ามาข้างในกันนะคะไป
Can choose one item from each section.
One item โอเค
มีเป็นแบบสี่คอร์สนะคะ แล้วก็มีแบบหกคอร์ส และนี่มาค่ะ ญาติดิฉันมาเจอนะคะ
อร่อยมากเลย
<laughs>
อันนี้คืออะไรถ่าย vlog เหรอ
เออ เมื่อกี้นะคะเราผ่าน amuse bouche ไปแล้วสองจานนะคะ อันนี้เป็นจานแรกนั่นเองที่เลือกจะเป็นคาเวียร์กับตัว potato นะคะ ให้คาเวียร์ ยี่สิบห้า กรัม แล้วก็จะเป็นแบบ potato แบบ puree อร่อยมาก เข้าเข้ากันดีมากๆ อ่ะ เค็มๆ มันๆ ตัดกันดี แต่มันก็เค็ม อืม
อร่อยไหมคะเออ
อร่อยแต่ว่ามันจะมีความแบบเค็มๆนิดนึงเอาก็อร่อยนะ มันเป็นคาเวียร์มันก็ต้องเค็ม เอาไม่ทันเลย
Hollandaise and tomato.
Hollandaise and tomato ดูดีซอสมะเขือเทศ ไปแล้วนะคะ จานที่สองนะคะ อันนี้นะคะ จานที่สามเขาเสิร์ฟพร้อมกับถั่งเช่า เดี๋ยวทุกคนจะตกใจนะคะ นี่เดี๋ยวจะกินถั่งเช่าโชว์ล้อเล่นที่จริงมันมากับขนมปังบาเก็ตนะคะ
มันคือหางของขนมปัง
เดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังทีเดียวเลยเนาะว่าร้านนี้เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวขอตัวไปกินให้เสร็จเหลืออีกประมาณ
สาม
สามสี่ อย่างใช่ค่ะ
And on top, you may find and enjoy umi and masaju with a little touch of spring.
เนื้อเป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้ที่กิน tenderloin
เนื้ออร่อยมากนุ่มมากแล้วก็แบบ
จากใจคนที่ไม่กินเนื้อ
ใช่ๆแล้วก็คือกินง่ายมากคือจะบอกว่าร้านเนี้ยออมกินได้หมดเลยทุกจานแสดงว่าดีจริงอร่อยจริงแล้วคือฉัน enjoy มากกินหมดทุกอย่าง
เป็นแบบอาหารคลาสสิกคลาสสิกเนาะ
ใช่คือกินง่ายคลาสสิกแบบกินได้ทุกจาน
ต่อมา
อันนี้คือไอติมจริงเหรอ
เราก็ก่อนของหวานนะคะ จะเป็นไอศครีมก่อน เดี๋ยวเรากินไอศครีมกัน
And for the ice cream, we have mint, hazelnut, caramel, and coffee.
ไอศครีมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น mint hazelnut chocolate caramel herbs and tropical fruits ของคุณแม่น้องถั่ว
มีเขียน congratulation ให้ด้วยนะคะก็บอกว่าขอให้คลอดปลอดภัย
อันนี้ของกับเอิญจะมีแอลกอฮอล์นะคะ จานสุดท้ายแล้วค่ะ ก่อนจะไปจบที่ Petit Four และนี่นะคะก็คือขนมจานสุดท้ายแล้วพร้อมกับ Petit Four ตรงด้านข้างของอ๋อมนะคะ ซึ่งสิ่งที่อ๋อมสั่งมานั่นก็คือเป็นเชอร์รี่นั่นเองนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบมีแอลกอฮอล์ด้วยเนาะทำเป็นดวงแบบสวยมากๆทุกคนเดี๋ยวจะเคาะข้างในนะจะเป็นเชอร์รี่ นี่เป็นเชอร์รี่ออกมาอย่างนี้เลย ที่จริงอะออมเกลียดเชอร์รี่มากที่สุดในผลไม้แต่ว่ามันสวยมากเลยอะ
แต่มันสวยเธอต้องสั่ง
เดี๋ยวชิมเลยก็ได้อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วขอดมก่อนได้ปะมันไม่ได้กลิ่น อืมเปรี้ยวอืม ไม่โอเคเลยคนที่สด อืม
มา
ทานเสร็จกันไปแล้วนะคะเลอเอมิสเลอเอมิชลินสามดาว ตกแล้วประมาณคนละเท่าไหร่พี่ออก
ตกแล้วคนละประมาณหนึ่งหมื่นสองพัน
สี่ร้อยเก้าสิบดอล
บาท ก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์สิงคโปร์
สิงคโปร์
คือราคาดีมาก เพราะว่าดิฉันอร่อย enjoy ทุกจาน แล้วมันเป็นมิชลินสามดาวก็ราคาหมื่นกว่าอยู่แล้ว
คือถ้าเทียบกับรางวัลที่เขาได้รับ แล้วก็วัตถุดิบหรืออาหารที่เราได้ทานแล้วก็รสชาติอะถือว่าโอเคเลยไม่แย่เพราะมันจะมีบางร้านที่แบบมิชลินแต่ว่ารสชาติไม่อร่อย
บางร้านที่ออมไปอ่ะมิชลินจริงๆนะตอมกินไม่ได้เลยเว้ย
ใช่
คืออันเนี้ยคืออร่อยมาก แล้วญาติที่มาก็บอกว่าเฮ้ยอร่อยมากทุกจาน
ร้านนี้เปิดมา สามสิบ ปีแล้วนะคะ ใครที่ชอบไวน์สามารถมาทานได้เพราะเขามีไวน์ขวดละล้านกว่าบาทด้วยเห็นแล้วก็จะเป็นลมโชคดีว่าเราไม่ดื่มแอลกอฮอล์
ถูก แล้วพนักงานดูแลดีมาก พนักงานน่ารักมาก คือแบบมีเค้กมาให้ดิฉันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบคอยดูกระโปรงคอยอะไรอย่างงี้ให้ตลอดเพราะรู้ว่าท้องไง ก็ถือว่าน่ารักมากๆ
ใช่
ใครที่มาสิงคโปร์นะคะ แล้วก็อยากลองมากินมิชลินก็แนะนำร้านนี้เลยอ่านว่าอะไรไม่รู้เลยถูกปะ
ใช่ เลเอมิสค่ะถูกต้องละ
น่าจะถูกเลยเอเมส
น่าจะถูกแล้ว
และเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อนะคะ เดี๋ยวเจอกันช่วงบ่ายนะคะ
มารีนาเบย์แซนแล้วนะคะตอนนี้ช้อปปิ้ง
ต่อกุชชี่
ช้อปปิ้ง all the time อันนี้ดูอะไรคะเนี่ย
อันนี้เดินมาดูกับเอิญนะคะ เราไปกลับไปเปลี่ยนชุดมาหนึ่งชุด
หลอกให้เอิญซื้อป่ะเนี่ย แล้วตัวเองจะใส่ด้วย
แต่ถ้าไม่ถ้าสมมติเป็นแบบห้าหมื่นแพงเกิน เออ
เออ
เราก็ต้องรู้เป็นราคาเท่าไหร่เหมาะสมหรือไม่
ถ้าแบบสี่หมื่น
สามสี่หมื่นโอเคพี่พี่ออมบอกถ้าห้าหมื่นก็คือ
มารอลุ้นกันกดหนึ่งคือเออจะได้ของออกไปกดสองคือไม่ได้
too expensive ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะคะ จะกินเที่ยง
คุณนายเอิญช็อปอยู่
ใช่ ส่วนคุณนายเอิญช็อปอยู่ เอิญช็อปอยู่คนเดียวเลยเนาะ เอิญซื้อของทุกร้าน
อืม
จะเข้าร้านไหนก็ซื้อ เข้าร้านไหนก็ซื้อ คุณนายเอิญนะจ๊ะ สุดมาก ส่วนเราก็คือแค่นั่งรอ เป็นป้าแก่สองคน
ถูก ใช่แล้วจ้ะ
ตอนนี้ ปิดท้ายเย็นวันนี้
ปิดท้ายเย็นวันที่สองด้วยหม่าล่านะคะ เพราะอยากกินอะไรที่แบบแซ่บๆ ซึ่งโรงแรมก็แนะนำว่าถนนที่ชื่อว่าเหลียงเซินเนี่ยมีหม่าล่าหลายร้านมากๆนะคะ แล้วเราก็ search ดูใน Google ร้านนี้ก็ได้คะแนนค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ชื่อว่ายูนานนะคะ ก็มาทานซึ่งเขาก็มีทั้งเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็มีเป็น à la carte บุฟเฟ่ต์ก็จะมีราคา ยี่สิบแปด เหรียญกับประมาณ สี่สิบ กว่าเหรียญนะคะ แล้วก็มี à la carte ด้วยเดี๋ยวมารอดูกันว่า จะแซ่บอร่อยสมใจเปล่า อาหารมาแล้ว น้ำซุปนะคะไม่ว่าจะเป็นหม่าล่านะคะซุปเห็ด tomato แล้วก็อีกอันหนึ่งซุปกระดูกหมู มีน้ำซุปให้เลือกประมาณ เจ็ดแปด อย่างนะคะ เลือกได้สี่อย่าง หิวไหมคะคุณน้อง
หิว ตอนแรกเหมือนไม่หิวนะ
เออใช่ปะพี่อมหิวไหม
หิว
ถั่วดิ้นยัง
ยังเพราะยังอิ่มอยู่ อาจจะลูกแต่อาจจะยังอิ่มอยู่แต่แม่หิวมากแล้วนะคะ โอ้ฉันกินอะไรอร่อยมากค่ะฉันอยู่
แซ่บปะแซ่บมาก มันไม่มีชีสปะน้ำตาจะไหล
หือหือ หลังจากที่เมื่อกี้กินเหมือนคนบ้า ตอนนี้คืออิ่มมากจะหายใจไม่ออกแล้วว่าอิ่มเกิน กินเยอะเกิน
ขอขึ้นไปสามจานนะเพราะไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วอิ่มเกิน เออเธอกินน้อยสุดละ
แต่ผ่านไหมร้านนี้
อร่อย
ผ่าน
เออ
ผ่านไหมคะ
ผ่านอร่อยมากกินกัน
อ๋อมก็ให้ผ่านนะคะ
ไม่ไหวแล้วเก็บตกบอกว่าขอยืนกินหน่อยไม่ไหว
ขอยืนว่ามันอิ่มเปล่ามันอิ่มมากเลย
พวกกินอะไรเยอะฉันจะกินอะไรพี่กินข้าวหมดเลยมาเป็นห้านาทีอะสิบนาทีเออพี่อ้วนนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกนะคะ อาหารที่กินเข้าไปกินอะไรบอกเขาไป
กินแต่ไส้กรอกเนี่ยไส้กรอกชีสเหมือนแบบซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ต้นทุนคือชิ้นละประมาณหนึ่งสตางค์
เออกินไปประมาณสิบชิ้นได้มั้ง
แค่นั้นแล้วก็อิ่ม
เนื้อกินไปสามชิ้นได้
ไอ้นี่ยังคงไม่ไหวแล้วค่ะ
ตกแล้วกี่บาทคะตกแล้วกี่บาท
ตกแล้วคนละประมาณเก้าร้อยบาทแปดเก้าร้อยบาท ทั้งหมดสามคนนะสองพันแปดร้อยคูณ แปด service charge ก็โอเคอร่อย มาได้ค่ะทุกคนร้านนี้
ยูนานนะคะร้านนี้
Day three นะคะ ตอนนี้เรา check out โรงแรมเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็กำลังนั่งรถไปที่โรงแรมฮิลตันนะคะ เพราะว่าคุณแม่ทัวร์อยากกินอะไรคะ
Chatterbox นะคะเป็นร้าน เหยียบเท้า เป็นร้านข้าวมันไก่นะคะ ที่เขาบอกว่าใครมาที่ต้องมากินแต่มันจะค่อนข้างแพงเนาะแบบจานละแบบเป็นเซตแปดร้อยเออไม่ใช่ข้าวมันไก่แบบธรรมดา
แต่ชอบเขาน่าจะให้เยอะนะ
เขาจะให้เยอะ ซึ่งเราต้องมารอดูว่าเปรียบเทียบแล้วมันจะอร่อยจริงไหมสมกับราคาหรือเปล่า
แต่ทุกคนบอกอร่อยแต่ไม่รู้อร่อยจริงไหมจะบอกทุกคนว่าควรมาไหม
ถูกต้องค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารนะคะ
ถึงแล้วนะคะ เราก็ต้องขึ้นไปที่ชั้น ห้า มันอยู่ในโรงแรมฮิลตันนั่นเองนะคะ Chatterbox อยู่ที่ชั้น ห้า เหมือนเป็นห้องอาหารโรงแรมเลย
อันนี้ แต่งตัวมาธีมเดียวกันเลยนะคะเนี่ยโอ้โหโอ้โหรองเท้ายังเหมือน
คิดดู
เออ
กระเป๋ายังสีเดียวกัน
นี่นะคะมาถึงแล้วคุณแม่ก็จะต้องถ่ายรูปก่อนนะคะ กลุ่มหนึ่ง นี่อายา
เข้ามาในร้านแล้วนะคะ เขาก็จะมีเมนูเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบเมนูจานเดี่ยวหรือว่าเมนูเซตเนาะ อย่างนี่เขาก็จะมีเป็นแบบ Mandarin Chicken Rice Set ด้วย มีแบบ lobster หรือว่าถ้าเป็นแบบจานเดี่ยวๆ individual set ก็จะตกอยู่ที่ ยี่สิบห้า สิงคโปร์ดอลลาร์นะคะ ถ้าเป็น half chicken จะ สี่สิบ แล้วก็ถ้าเป็นไก่ทั้งตัวจะ เจ็ดสิบเจ็ด สิงคโปร์ดอลลาร์ นอกจากนั้นเขาก็จะมีเป็นเนื้อ มี noodle แล้วก็มีพวกบักกุเตมีอะไรอย่างนี้หลากหลาย น่าจะเป็นอาหาร feel แบบว่า comfort food อะไรประมาณนี้ของสิงคโปร์เลยมาดูกันยังไงเราต้องกินข้าวมันไก่แน่นอน
คนหิวสองพันยี่สิบ
นี่นะคะข้าวมันไก่จานละ ยี่สิบห้า เหรียญเป็นอย่างนี้นี่เอง
น่ากินมาก เออฟินสุดขนาดไม่ได้กินนะ
อร่อยปะ
ไก่ทอดไข่เค็มเป็นไงกลิ่นคล้ายๆกับคล้ายๆกับหนังปลาทอดอะ
ปลาทอดใช่
แต่ถ้าถามว่าแบบข้าวมันไก่ต้องมากินขนาดนั้นไหมคือถ้ามีร้านอื่นที่ชอบก็ได้เหมือนกันว่าป่ะเนาะ
ก็เหมือนกัน
ก็คล้ายๆเมืองไทยอะเนาะแต่อาจจะไก่นุ่มกว่าหน่อยหรืออะไรอย่างนี้เฉย
แต่น้ำจิ้มมันไม่เผ็ดเนี่ย
น้ำจิ้มอันไหนอร่อยสุด
ปิดท้ายด้วยอะไรคะ
coconut ไอศครีมเขาบอกว่าเป็น signature นะคะ แล้วก็เหมือนมีลำไยด้วยป่ะอันเนี้ยหรือลิ้นจี่
ไม่ใช่ลำไย
เออคืออะไร
มันเป็น
เนี่ย
ฉันว่าไม่ใช่อ่ะดูดี coconut ไอศครีม
อันนี้เป็นช็อกโกแลต
เอออะไรข้างบนอ่ะ
เออไม่รู้อะชิมสิอะ
พี่อมกินฉันจะกินแค่ไอติมฉันไม่กิน
ก็เดี๋ยวสิ นี่นะ ก็ดูเป็นเนื้อมะพร้าวเลยนะ อืม
อันนี้ควรสั่งไหม
เป็นเนื้ออร่อย
อร่อยนะ
มันเหมือนเนื้อมะพร้าวมากกว่าไอติม
เหมือนไอติมกะทิไหม
ไม่เหมือน อันนี้คือไอติมมะพร้าว ไม่เหมือนกะทิ มีเนื้อมะพร้าวด้วย
มีเนื้อมะพร้าวเออ
เนื้อมะพร้าวฝอย
ควรสั่งไหมคะเอิญเมนูนี้ถ้ามา
อร่อยอะถ้าคนที่ชอบมะพร้าวอะน่าชอบเนาะ
ๆว่าอร่อย
นั่นคือมะพร้าวเลยอะ
ทานเสร็จไปแล้วนะคะกับร้านเชฟบอกข้าวมันไก่นั่นเองพี่อมคิดว่าอย่างไร
คิดว่ารสชาติอะคือไก่อะไรเงี้ยนุ่มโอเค แต่ว่าถ้าคนอื่นมีร้านในใจก็อาจจะแบบไปกินร้านอื่นก็ได้เพราะราคามันค่อนข้างสูงจริงๆ
ราคาค่อนข้างสูง
อืม
เทียบกับไก่หนึ่งจาน
คือเมื่อกี้ทานไปก็คือไก่คนละเซตแล้วก็มีไก่ตรงกลางที่เป็นไก่กับไข่เค็มแล้วก็มีขนมที่เป็นไอศครีมมะพร้าว
เป็นครีมมะพร้าว
คือส่วนตัวมองว่าคือมันอร่อยนะไม่ใช่ว่าไม่อร่อยแต่ว่ามันมีร้านอื่นที่ราคาอร่อยแต่ที่ราคาถูกกว่านี้แล้วก็อร่อยเช่นกัน
ใช่ แต่อันที่ชอบอะคือไก่ไข่เค็มอันเนี้ยชอบไอติมก็ชอบ
เอออันนี้อร่อย
แต่โดยรวมแล้วก็ตกประมาณคนละหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
ใช่ก็ถือว่าค่อนข้างแพงสำหรับข้าวมันไก่เพราะฉะนั้นถ้าใครมีร้านที่ถูกใจก็ไปร้านอื่นก็ได้หรือว่าถ้าใครอยากมาลองก็สามารถมาลองได้แต่อย่าลืมสั่งไก่ทอดไข่เค็มนะคะอันนี้อร่อยจริงๆแล้วเดี๋ยวเราไปปิกนิกกันที่
ข้าวมันไก่ ถูกต้องค่ะ
Marina Barrage แล้วถ่ายเพื่อนๆดูก่อนจบคลิปในวันนี้สำหรับวันนี้เจอกันนะจ๊ะตอนบ่ายจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Marina Barrage นะคะ ซึ่งก็จะเป็นที่เราจะมาปิกนิก แล้วก็จะเห็นวิวเป็นครั้งแรกที่เรามา โดยที่ก็จะเป็น stop สุดท้ายแล้วที่เราจะมาก่อนที่จะบินกลับกรุงเทพนะคะ เพื่อนๆคนไหนมาเนี่ยก็แนะนำแต่ตอนนี้มันร้อนค่อนข้างมาก คือเรามาถึงตอนบ่ายสาม
มีแมงเต่าทองเกาะแขนอยู่ข้างซ้าย
ถ้าสมมุติไม่มาต่อทองเหรอ
<laughs> ไปแล้ว
ถ้าถ้าสมมุติว่ามาเนี่ยแนะนำว่าให้มาตอนเย็นเรามีเวลาน้อยเราเลยต้องมาเวลานี้นะคะ แล้วก็ แนะนำให้ขึ้นลิฟต์มาเดินไม่ไหวเหนื่อยมาก ร้อนมากด้วย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศคร่าวๆก่อนจะปิดคลิปในวันนี้นะคะ โอ้ยร้อน
อะไรคะเนี่ย
ซาลาเปาหมูสับ
แต่ลมดีนะอันที่จริงอะ
บิบิมบับ และซาลาเปาหมูแดงเอาไหม ไม่เอา ซื้อมาจากทาคาชิมายะ
บิบิมบับก็อร่อย แม่หิวจ้ะแม่
ซาลาเปา
eat all the time โอเคค่ะก็ขอปิดคลิป
small bun
Vlog สิงคโปร์ไว้เพียงแต่เท่านี้นะคะ
ว่าถ้าอยู่มากกว่านี้จะเป็นลมได้เพราะ heat stroke นะคะ ร้อนมากจ้ะแม่
ใช่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ AomOam Channel ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ